สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับค้นพระนะครับ EP ที่ 697 นะครับ มีพระสะสมพระเกมมาแบ่งปันนะครับ รายการละ 300 บาททุกรายการเลยนะครับ 697 นะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สมเด็จหมายเลข 1นะครับ เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข 1นะครับ สภาพสวยนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จเก่าหมายเลข 2นะครับนี่ครับมีมวลสารเต็มหมดเลยนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข 2นะครับ สมเด็จเก่าหมายเลข 3นะครับ องค์นี้มีรอยลงรักปิดทองนะครับ หมายเลข 4นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ใบพุทราหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข 5นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ ไปวัดกำแพงนะครับ 2478 นะครับ เนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ หมายเลข 6นะครับ เป็นพระคงนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับนี่ครับ เป็นพิมพ์คล้ายๆพระคงนะครับ แล้วคล้ายๆกิ่งของตะเคียนนะครับมียันนะครับ คล้ายๆกิ่งของตะเคียนนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ ต่อไปหมายเลข7นะครับเป็น พระชัยนะครับหล่อโบราณสองหน้านะครับ พระครูสอนนะครับ พระครูสอนวัดมักกะสันนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระผงวัดพับนะครับ พิมพ์สมาธินะครับ หมายเลข9เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สภาพใช้นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข10นะครับ11นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับกไหลทองนะครับ12นะครับเป็นพระครูสลอดเนื้อผงนะครับมีพิมพ์ขี่เม่นนะครับ พระครูสลอดนะครับ ครูสลอดนะครับสวยๆคมๆเลยนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับ24กว่านะครับ คมลึกนะครับ หลังเป็นหลังแบบนะครับ14นะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทานะครับวัดพเนียงแตกนะครับ 15นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลังโรยแร่นะครับแร่เต็มเลยนะครับ17นะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับลงรักนะครับ ด้านในเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับ18นะครับ เป็น พระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หมายเลข19เป็นหนุมานนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ หลังยันครับ20นะครับเป็นขุนแผนชมตลาดเลี่ยมใช้มานะครับหลังยันนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ21นะครับเป็นพระ สมเด็จทรงไกเซอร์นะครับ พิมพ์ไกเซอร์นะครับเนี่ย มีพวกพลอยพวก สีนะครับฝังตามในเนื้อพระนะครับ มาสององค์นะครับหมายเลข22ก็คล้ายๆกันนะครับเป็นพิมพ์คนละพิมพ์นะครับ23เป็น รูปหล่อสมเด็จโตนะครับหลวงปู่นาควัดระฆังปลุกเสกนะครับ24นะครับเป็น พระกุศลหลวงปู่เผือกนะครับหลังยันนะครับ 25นะครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรงครุฑนะครับ ปานเนื้อดินเผานะครับ26นะครับเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ27นะครับเป็นพระวัดจุฬามณีเนื้อดินนะครับ เก่านะครับ วัดจุฬามณีเนื้อดินนะครับก็เก่าเลยนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับ8นะครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ29เป็นหลวงพ่อคูณนะปี57นะครับ เป็นปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อคูณนะครับ มีโค้ดมีหมายเลขนะครับกิ่งนะครับ ปิดตาหัวจรวดหลวงพ่อคูณพร้อมกล่องเลยนะครับ30นะครับเป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลครับเนี่ยครับ ผสมผงเก่านะครับนี่ครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ สมผงเก่านะครับวัดห้วยมงคลนะครับ มีฝังแร่นะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ